วันนี้เราจะมาทำแผนที่เป็นการ์ตูน แบบรูปการ์ตูนสวยๆ เป็น สามดี กันนะคะทุกคนเริ่มแรกอะเริ่มแรกนะคะ เข้าไปที่ Map นะคะ Google Map เนาะแล้วก็พิมพ์สถานที่ที่เราจะต้องการทำนะคะ
วันนี้ใช้เป็นร้านเฮือนเพนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกคนเข้ามาแล้วก็กดมุมขวาด้านบนนะคะ
พอ
แล้วก็ติ๊กไปที่ดาวเทียมค่ะ กากบาทออกนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ซูมภาพไปนิดนึงค่ะ ซูมให้เห็นชัดๆนะคะ อยากได้ตรงไหนก็เลือกได้ตามชอบเลยเลยค่ะ
พอได้
ในส่วนที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็แคปภาพได้เลยค่ะพอแคปเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไปตัดแต่งรูปน้องให้สวยงามสักนิดนึงก่อนของเราง่าย
นี้นะคะ
ๆเลยนะคะ เราจะไปตัดแต่งในแกลเลอรี่ของเรานี่เองค่ะขอบเกรียนขอบตรงไหนที่ไม่ต้องการนะคะ
ตัดขอบ
ก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่น้อง
เสร็จเลย
Gemini ของเราเลยนะคะ กดที่สร้างรูปภาพนะคะ อ๋อ อย่าลืมใส่ตรงความคิดนะคะ การคิดด้วย สาม โปรค่ะ ติ๊กตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เพิ่มรูปภาพนะคะ ภาพที่เราใส่เมื่อกี้ภาพที่เราตัดเราแต่งมาเมื่อกี้นะคะอ่าเสร็จแล้วก็มาใส่คำสั่งของน้องนะคะ
เป็นกี้นะคะ
ว่าจะให้น้อง generate ภาพเป็นแบบไหน หรือว่าจะให้น้องทำอะไรให้เรานี่ก็เขียนคำสั่งไปนะคะ เสร็จแล้วก็กดส่งได้เลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะรอรอไม่นานเลยนะคะ
สักพักหนึ่งนะคะ
เสร็จแล้วน้องก็ generate มาให้เราอย่างนี้เลยค่ะ เป็นภาพ สามดี ภาพการ์ตูนสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ กดบันทึกลงแกลเลอรี่แล้วก็เอารูปไปใช้ได้เลยค่ะ ลองไปทำดูกันนะคะทุกคน